กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็กลับมากับคอนเทนต์ทำวงล้อเช่นเคยนะครับหลังจากที่พี่ได้มีการไลฟ์สดในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีหลายคนคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้พี่ปอนทำวงล้อตัวละครสีแดงจังเลย ตัวละครสีแดงหรือตัวละคร mythic นะครับปัจจุบันเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเท่าที่พี่นับดูนะครับก็ประมาณ สามสิบ ตัวแล้วนะครับเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับ mythic เนี่ยต้องบอกว่าแต่ละตัวไม่ใช่ว่าโหดนะ mythic บางตัวก็อ่อนกว่า epic หรือ legend บางตัวด้วยซ้ำไปนะครับ โดยเฉพาะตัวละคร mythic ยุคบุกเบิกนะครับแทบทุกตัวละครเลยนะครับเรียกว่ากระโปกมากๆเลยนะครับเพราะงั้นก็อยู่ที่ดวงจริงๆเลยนะครับว่าจะไปได้ไกลหรือเปล่านะครับเพราะว่าคลิปเนี่ยพี่จะทำการลง Endless นะครับเพื่อที่จะสามารถลงได้ หก ตัวละครนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า Endless เนี่ยพี่ rank แค่แค่นี้นะครับก็ถือว่าไม่ไกลไม่สิต้องเรียกว่า rank พี่ยังไม่ตันนะครับคือ rank มันปลดใหม่มาใช่ไหมแล้วกว่าจะตันใช้ สี่แสนโอ้โหโคตรเยอะเลย ซึ่งตอนนี้พี่สามารถลงได้แค่ ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับก็คือยังไม่ปลดหมดเนาะก็นั่นแหละครับเดี๋ยวมาลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะไปได้สักกี่ wave อยู่ที่ตัวละครด้วยว่าดีหรือไม่ดีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปสุ่มวงล้อกันเลยดีกว่าโอ้ เอ็ม เอฟ ซี นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันน้องน้องสิงโตนี่หว่าไอ้น้องที่ชอบวาด fan art ส่งมา <laughs> อ๋ออยู่เซิร์ฟเดียวกันซะด้วย เค เอฟ ซี น้องชายชอบมากเลยไอ้มุกตัวจริงเปล่าเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับว่าพี่เนี่ยเขาเรียกกันว่าตัวปลอมเกรดจีนแดงเว้ยรู้จักปะ <laughs> หลังจากที่เมาส์มอยมาสักพักหนึ่งก็ไม่รู้จะให้ตัวอะไรเอา mythic สองตัวนี้ไปละกันนะน้องชายนะเดี๋ยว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  <laughs> ใครมันกระซิบอะไรมาวะเนี่ยเป็นไงขอตัวหน่อยครัสสุดหล่อเอาตูดแทนได้เปล่าเป็นไงโอ้โห <laughs> พอพอพอเดี๋ยวไปสุ่มวงล้อกันเลยดีกว่านะครับเสียเวลามามากแล้วสำหรับวงล้อตัว mythic นะครับก็ที่นับมามีทั้งหมด สามสิบ ตัวนะครับใน episode ที่ เจ็ดสิบหก ถูกปะวะอาจจะมีมากกว่าก็ได้นะครับเอาเป็นว่าในตรงเนี้ยจะมีตัวทำเงินด้วยแต่จริงๆเนี่ยพี่ขอไปสุ่มแยกแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวทำเงิน mythic มันก็มีสองตัวเนาะแล้วก็ไปสุ่มว่าจะได้ตัวไหนแทนนะครับรวมถึงบางตัวเนี่ยก็ใช้ภาพเก่าอย่าง ยู ที ซี เนี่ยอัปเกรดให้ท่าน Cameraman ก็ใช้ภาพเก่านะครับแต่ก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับว่าตัวไหนคือตัวไหนเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ขออะไรมากขอตัวละครที่แบบ slow ได้ เอ โอ อี ได้อะไรอย่างเงี้ยจะดีมากเลยโอ้โหตัวแรกนะครับเป็นลาเลเซอร์ Cameraman นะครับตัวนี้เพิ่งทำคลิปไปเองนะถือว่าดวงสมพงษ์มากๆเลยแต่ก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรจริงๆนะถ้าเอามาแบกต้นเกมอาจจะพอได้นะแต่ late game น่าจะไม่ไหวนะครับไปตัวที่สองต่อเลยตัวแรกถือว่าเปิดตัวมาไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับก็โอเคอยู่โอ้ ตัวที่สอง อัปเกรด Mech Cameraman นะครับเอามาทำไมอันนี้คือเริ่มแย่แล้วถ้าสมมุติมีตัวเมื่อกี้กับตัวเนี้ยรวมกันมันมันไม่โอเคแล้วเว้ย ทีมเริ่มแย่ <laughs> ไหนมามามาตัวสามตัวสามตัวสามขอดีๆหน่อยขอดีๆตัวสามได้เป็น โอ้โอ้คาตานะ Speaker Woman นะครับ พี่ว่านะ วิบัติละอันนี้วิกฤตเลย วิกฤตของจริง ชิปหายแล้วแล้วเราสุ่มอีกสองตัว ถ้าสองตัวไม่ได้ตัวละครดีๆ นี่คือเย่เลยนะ ตัวที่สี่ตัวที่สี่ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งต้องเป็นตัวทำเงินแน่นอนอยู่แล้วเนาะ โอ้ ได้เป็นตัว Shadow นะครับ Shadow เนี่ยพี่ยังไม่เคยเอามารีวิวเลย Shadow ที วี Man เท่าที่รู้เนี่ยอย่างน้อยน้องก็เป็นตัวละครที่ตีเป็น เอ โอ อี นะครับ แต่กัน stun ไม่ได้ ตัวสุดท้ายที่จะเอามาทำ damage นะครับไหนขอตัวแบบแบกๆได้สักตัวสิ โอ้โอ้ Guardian Guardian โอเคอยู่ Guardian Clockman เนี่ยอย่างน้อยก็เป็นตัวละครที่ splash บวก slow ได้นะครับ ค่อนข้างโอเค แต่ว่า สามตัวแรกนี่แม่งสุดจริงนะ แบบโอ้โห อย่างน้อยก็มี สอง ตัวสุดท้ายมาพอช่วยได้นะครับ มุมมองส่วนตัวของพี่นะ ไม่รู้ว่าทีมนี้จะไปได้ไกลหรือเปล่านะครับ แต่แน่นอนนะครับ ตามเงื่อนไขของเราเนี่ยจะต้องวางทุกตัวละครนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง ตัวละคร ก็ถือซะว่าเป็นภารกิจแล้วกันนะครับไปต่อไปเดี๋ยวเราไปสุ่มตัวทำเงินกันต่อเลยดีกว่าสำหรับตัวละครฟาร์มเงินนะครับ mythic ก็จะมีตัว Scientist Clockman เนาะกับซันต้านะครับ ส่วนตัวถ้าได้ซันต้ามาน่าจะดีกว่า เพราะ late game อย่างน้อยก็ขายเพื่อวางตัวละครต่อได้นะครับ แต่ก็ตามนั้นนะครับ เราสุ่มได้เป็น Scientist Clockman นะฮะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า <laughs> เอาจริงทีมเนี่ย พี่เนี่ยคิดว่าไปได้สักประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ มั้งนะ เอ้ยแต่ damage มันก็ไม่แย่นะ แถมมี slow ด้วย เอาเป็น แปดสิบ แล้วกัน เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะไปได้สักกี่ wave นะครับผม แต่ก่อนไปเริ่มเหมือนเดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ และขอฝากร้านที่เติม Robux แบบปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูกคุ้มๆกันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น
อืม แผนพี่นะครับ ก็เดี๋ยววางตัวทำเงินก่อน เท่าที่ดูเนี่ย mythic แต่ละตัวที่ได้มานะครับ จะมีแค่ Guardian Clockman เนาะแล้วก็ตัว Shadow ที วี Man นะครับ ที่โจมตีเป็น เอ โอ อี เอ้ย ตัว Guardian มันโจมตีเป็น Piercing แบบทะลุนี่หว่า ตอนสุ่มวงล้อพี่คิดว่าเป็น splash เว้ย แล้วก็ slow หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ดูจริงๆ มันดูทีมแบบคาดหวังไปได้ไกลไม่ได้เลยนะทีมเนี้ย แต่ก็หวังบารมี Guardian แล้วกันนะครับ ส่วน Scientist Clockman นี่ก็ทำใจ <laughs> ก็เดี๋ยว wave หน้านะครับ wave ที่ สาม ก็จะได้ลงนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะทำการวาง Scientist Clockman ไปก่อนสัก สาม ตัวนะครับ เพื่อให้ฟาร์มเงินเร็วขึ้น แล้วก็ตัว damage เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าลงตัวไหนก่อนนะครับ อ่ะ วางแถวนี้แล้วกัน เพราะถ้าจำไม่ผิดเลเวลสุดท้ายเนี่ยมันจะโจมตีข้างบนโดนอยู่นะ wave ที่สิบนะครับ พี่กำลังลังเลว่าจะวาง Guardian Clockman ก่อนหรือว่า Shadow ที วี Man ก่อนดี Shadow เนี่ยก็เป็น เอ โอ อี นะครับ ส่วน Guardian มันมัน piercing โจมตีเป็นแนวตรงอ่ะดีมากแล้วก็ slow ได้อ่าวาง Guardian ก่อนละกันนะครับ เพราะว่า slow น่าจะดีกว่าด้วย รวมถึง Guardian Clockman เนี่ยต้นเกม damage เยอะกว่ามากๆเลย แต่แต่แต่แลกมากับ cooldown ที่เยอะมหาศาลนะครับเลเวลหนึ่งเนี่ยสามวิโคตรเยอะเลย เอ๊ะ Guardian มันมีเอฟเฟกต์ป่าวะ อันนี้ก็ไม่ได้ปรับ low จี เอฟ เอ็กซ์ นี่หว่า เวลาโจมตีพี่แกไม่มีเอฟเฟกต์เลยเหรอวะ แบบมันดูไม่ออกนะว่าเป็นแนวตรงยังไง แต่พอสังเกตจากเลือดที่ลดไปได้นะครับ นี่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  Scientist Clockman มันยิงถึงนะเว้ย สังเกตดูเลือดมันลดแบบปอยๆ เห็นปะเบาๆ ถ้า Guardian ตีมันจะแบบ damage แรงแปลว่าระยะเนี่ยเราวางตัว Scientist Clockman มันยิงถึงเว้ย ถึงจะเบาก็ตามนะครับ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวตอน Scientist Clockman ทั้ง สามตัวเลเวลตันเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะยิงถึงแถวข้างบนทั้ง สาม ตัวหรือเปล่านะครับ อ่ะ wave ยี่สิบแปดนะครับ Scientist Clockman เนี่ยเวลามันยิงโดนเนี่ยจะเป็นปืนกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ ถ้ามันไม่กระพริบนะครับจะหมายความว่ามันยิงไม่ถึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอพวก toilet เดินมาก่อนนะครับ แล้วสังเกตเห็นไหม ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่กระพริบเพราะมันยังไม่ยิงเว้ย แต่ไอ้ตัวข้างบนเห็นป่ะตรงปืนมันจะกระพริบกระพริบแปลว่ามันยิงโดนนะครับ ซึ่งถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ยตอนเล่นเห็นป่ะอ่ะอ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยยิงโดนแล้วยิงโดนแล้วข้างล่างเนี่ยแปลว่าทำเลในการวางโอเคอยู่นะ ถือว่ายิงไกลพอตัวนะครับ แต่ก็อย่าคาดหวังกับ damage มากแล้วกัน damage มันกระโปกจริง ไปเดี๋ยวไปอัพ Guardian ให้เลเวลตันก่อนดีกว่า Guardian ตอนนี้ก็ใกล้เลเวลตันแล้วด้วย ในที่สุดนะครับ Guardian Clockman ก็เลเวลตันแล้วนะครับผม ก็เล่นไป wave สามสิบสามเลยนะ เพราะว่าต้องอัพตัว Scientist Clockman สามตัวเนี่ยใช้เงินเยอะมากแถมพี่แกสามตัวก็ทำเงินน้อยเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปที่จะลงเอาเป็นตัว Shadow ที วี Man ก่อนละกัน เพราะว่าอย่างน้อยก็เป็น เอ โอ อี อ่ะ มันจะได้เคลียร์ wave ง่ายขึ้นด้วย ไปวาง Shadow Clockman นะครับ ก็ใช้เงินในการวาง พันสองร้อย เท่ากับตัว Guardian แต่ว่า damage มันเบากว่ามหาศาลนะครับ แต่ cooldown เร็วมากเลยนะ cooldown แค่ ศูนย์จุดห้า เอง แล้วก็รู้สึกว่าน้องเนี่ยจะใช้เงินในการอัพแต่ละเลเวลน้อยมากนะฮะ แต่ระยะโจมตีเริ่มต้นมันน้อยนะ ยี่สิบ เอง เลเวลสองก็ damage สองพัน ระยะ ยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้า เลเวลสามต่อเลย เลเวลสาม damage สองพัน ระยะ สามสิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า ดีไซน์ตัวละครไม่ค่อยเป็นเอกลักษณ์ เอาจริงๆนะ ตัวละครพวก mythic ที่เป็นตู้สุ่มฟรีอ่ะ ไอตัวไหนจะดีก็ดีเกินเลยเว้ย ตัวไหนกากก็กากชิบหาย ไปเลเวลสี่ใช้ สี่พัน damage สี่พันห้าร้อย ระยะ สามสิบห้า อันนี้ cooldown เร็วละ ศูนย์จุดสอง แล้วก็การขึ้นเลเวลต่อไปเลเวลสุดท้ายใช้ เก้าพัน รวมๆนี่ก็ใช้น้อยกว่า Guardian นะ พี่ไม่รู้ว่าจะวาง Guardian เยอะกว่าหรือ Shadow ที วี Man เยอะกว่าวะเอาเป็นว่าทั้งสองตัววางพอๆกันละกันเนาะ เพราะอย่างตัว Guardian อ่ะอายอมรับว่าถ้าโจมตีเป็นแนวตรงอ่ะมันดีจริง มัน slow แล้วก็ damage ดีด้วย แต่ว่าเวลาพวก toilet มันเดินไปทางอื่นเนี่ย พี่ว่า Shadow ที วี Man ดีกว่าเว้ย อ่ะ ก็ Shadow ที วี Man เลเวลตันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ตัว ตอนนี้ก็เหลือ Large Laser Camera Man อัปเกรด Mech Camera Man เนาะ แล้วก็คาตานะ Speaker Woman นะครับ อ่ะ เอาเป็นตัวต่อไปวางเลยดี วางเป็นตัว Large Laser ก่อนละกัน ตอนแรกเนี่ยพี่คิดจะวาง Large Laser ตัวแรกด้วย เพราะว่ามันตีเร็วอะไรเงี้ย แต่คิดไปคิดมา Guardian น่าจะแบกได้ดีกว่านะ อ่ะ Large Laser ตันไปอีกหนึ่งตัว ต่อไป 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 วางตัวอัปเกรด Mech อัปเกรด Mech เนี่ยมันใช้พื้นที่เยอะมากเว้ย เอาจริงจากใจก็ไม่อยากวางไอตัว ตัวละเลเซอร์ Cameraman อัปเกรด Mech แล้วก็ Katana Speakerwoman เลยนะ มันดูไม่มีประโยชน์ในตานี้เลย อัปเกรด Mech พี่ขอวางไว้ทางขวาแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันใช้พื้นที่ในการวางเยอะ อ่า ยังไงดี ยังไงดี เอาท่านี้แล้วกันนะ อัปเกรด Mech เนี่ยมันก็เหมือนจะดีนะ เป็นตัวละครที่รู้สึกเหมือนจะดีแต่ว่า <laughs> พอใช้จริงแล้วมันไม่ไม่ไม่โหดว่ะ ไม่โหดในที่นี้คือไม่โหดจริงๆนะมันมันเล่นยากมากเลยตัวเนี้ย โอเค wave สี่สิบ อัปเกรด Mech Cameraman level ตันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลงทุกตัวละครครบเรียบร้อยแล้วนะ ตัวละครที่เอามาทั้งหมด ทีนี้ก็เดี๋ยววางตัว Guardian กับ Shadow ยาวๆเลยนะครับ พี่คิดว่าคลิปน่าจะไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยว ตอนตัดคลิปเนี่ยพี่อาจจะแบบตัดข้ามๆไปเลยแล้วกันเนาะเพราะเชื่อว่าถ้ามาดูคลิปเต็มนะครับ คลิปเต็มเนี่ยปกติลง Endless เนี่ยแม่ง สี่สิบห้า ถึง สองถึงสาม ชั่วโมงอะขึ้นอยู่กับทีมที่ได้แล้วกันว่าจะไปไกลแค่ไหน ถ้าสมมติทีมไปไกลเนี่ยก็เป็นชั่วโมงเนาะ ก็ขอทำการตัดข้ามแล้วกันเดี๋ยวคลิปยาวไปจะเบื่อนะครับ wave ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ Guardian Clockman ตัวสุดท้ายละเลเวลตันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราลงครบทั้งหมดแล้ว เออ แต่ก็มาได้ไกลนะ ตอนแรกเนี่ยคิดไว้แค่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ wave ก็น่าจะน่าจะตึงแล้วเว้ย ไปไปมาเนี่ยมันยังไหวเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าใช้เวลาเยอะมากๆเลย อย่างเนี่ย wave เจ็ดสิบห้า แล้วก็ยังสบายๆอยู่เลยนะ เอาจริงผิดคาดมากๆนะครับ แต่ว่าใช้เวลาในการเล่นเนี่ยโคตรโคตรนานเลย คือทีมเนี่ยมัน skip รัวๆไม่ได้เว้ย อาจจะ skip แบบ หนึ่งถึงสอง wave ได้นะครับ แต่ก็รัวๆไม่ไหว อย่างเนี่ยเจ็ดสิบห้า พี่ก็ไม่ได้ skip มานะ แบบปล่อยยาวๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมพี่รู้สึกแปลกๆวะ พี่มานั่งนับตัวละครอยู่ตอนเนี้ย แล้วหา Katana Speakerwoman ไม่เจอ อันนี้สารภาพ <laughs> จนถึง wave แปดสิบเจ็ดอะแปดสิบเจ็ดเพิ่งจะมานั่งนับแล้วว่า เฮ้ย มันหายไปไหนตัวหนึ่งวะ เอาลงมาโดน stun เลย โคตรแย่ เอ่อ ขอโทษเลยนะแม่สาวน้อย พอดีว่าลืมจริงจังเลยนะ ลืมเลยว่ามี Katana Speakerwoman อ่ะ ก็ถือว่าเป็น mission ภารกิจนะครับ ทุกครั้งที่เราทำคลิปเนี่ย ถ้าสมมติพี่ทำวงล้อ พี่เอาตัวไหนมา ตอนนั้นต้องลงอย่างน้อย หนึ่ง ตัวละคร ใช่ครับ ก็ Katana Speakerwoman ก็ลงเรียบร้อยแล้วนะ อย่างงอนกันนะ อย่างละเลเซอร์เนี่ย แล้วก็ตัวอัปเกรด Mech Cameraman ที่พี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ใช้จริงอ่ะ พี่ก็จะลงแค่อย่างละตัวละครนะครับ ส่วน Guardian กับ Shadow เนี่ยใช้เยอะก็อาจจะแบ่งครึ่งๆแล้วกัน แต่ดูทรงแล้วพี่วาง Guardian เยอะกว่าว่ะ <laughs> wave แปดสิบเจ็ดยังไหวอยู่นะ แต่ใช้เวลานานพอตัวเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะไปได้อีกสักกี่ wave นะฮะ แต่คิดว่าน่าจะไปได้อีกไม่ไกลนะ เพราะว่า แปดสิบเจ็ด ดูทรงแล้วก็เริ่มไม่ไหวละ ตีไว้ เก้าสิบ กว่าแล้วกัน นั่นไง เก้าสิบ กว่าจริงด้วย โอ้โห และกองเนี้ยมานะ กด perk ไม่ช่วยอะไรเลย แล้วข้างหลังก็ยังมีอยู่นิดนึงด้วย พี่ต้องโยกพวกตัว Guardian มาช่วยตีชิบหายละ คือด้วยความที่ Guardian เนาะมันมัน splash เนี่ยมันไม่ได้โดนทุกตัวเว้ย มันก็เลยแบบมีตัวละครหนึ่งอยู่ข้างหน้านะ อีกตัวหนึ่งอยู่แถวหลังนะ แบบไม่ balance กันนะครับ เอาเป็นว่าก็ก็ก็เผื่อใจแล้วเนาะ เผื่อใจแล้วน่าจะมาได้แค่นี้แหละ เก้าสิบสาม wave ส่วนตัวพี่มองว่าไกลนะ เพราะ wave แรกเนี่ยพี่คิดว่ามันมันมาได้ แปดสิบอะแปดสิบ ก็น่าจะเหนื่อยแล้วเว้ย แต่นี่คือมาถึง เก้าสิบสาม นะครับ โอ้ สู้สุดชีวิตเว้ยขนาดรู้ว่าแพ้ก็ยังสู้ไปบ้านแตกเอื้อเรียบร้อยนะครับใช้เวลาไปหกสิบเก้านาทีสี่สิบแปดวินาทีนะครับสำหรับทีมนี้และมาได้ถึงเก้าสิบสาม wave เลยนะครับแต่ก็ไม่ผ่านนะฮะเอาเป็นว่าอยากให้ทำทีมไหนทำทีมอะไรลองคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ